เดี๋ยวเราพามาชมนะครับว่าตัว ห้าสามศูนย์ อี มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเริ่มต้นเลยผมขอบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับพอเป็น แอล ซี ไอ แล้วในโฉม จี สามสิบ นะครับ แอล ซี ไอ เปลี่ยนมาจากตัวก่อน Pre แอล ซี ไอ เนี่ยหลักๆเลยคือไฟหน้าครับได้เป็นไฟหน้าตัวใหม่ ไฟท้ายตัวใหม่นะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ชุด part ครับ M Sport นะครับดีไซน์ใหม่ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงภายในนะครับผมได้หน้าจอนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจาก สิบจุดสองห้า นิ้วมาเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับหน้าจอ center ตรงกลางนะครับผม
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับ พบกับผมกัปตันแมชคาร์ครับผมวันนี้ Matchcars Review นะครับ ขออนุญาตมารีวิวกับ BMW นะครับซีรีส์ห้านะครับ โดยคันนี้คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับโฉม จี สามสิบ แอล ซี ไอ เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้นะครับแน่นอนพอรหัสเขาลงท้ายด้วยตัว E นะครับ คือรุ่น Plug-in นั่นเองนะครับ Plug-in ก็คือเป็นเครื่องยนต์นะครับสันดาปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ รวมพลังกันนะครับ เป็นระบบไฮบริดนั่นเองที่สามารถเสียบชาร์จไฟฟ้าได้ก็คือ Plug-in นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับว่าตัว ห้าสามศูนย์ อี มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเริ่มต้นเลยผมขอบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับพอเป็น แอล ซี ไอ แล้วในโฉม จี สามสิบ นะครับ แอล ซี ไอ เปลี่ยนมาจากตัวก่อน Pre แอล ซี ไอ เนี่ยหลักๆเลยคือไฟหน้าครับได้เป็นไฟหน้าตัวใหม่ ไฟท้ายตัวใหม่นะครับผมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ชุด part ครับ M Sport นะครับดีไซน์ใหม่ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ รวมไปถึงภายในนะครับผมได้หน้าจอนะครับขนาดใหญ่ขึ้นนะครับจาก สิบจุดสองห้า นิ้วมาเป็น สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับหน้าจอ center ตรงกลางนะครับผมถือว่าโดยรวมนะครับปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วเดี๋ยววันนี้ผมพามาเจาะสเปคเลยครับว่าสำหรับพี่ๆที่ดูเป็น จี สามสิบ แอล ซี ไอ นะครับจะได้ option ฟังก์ชันอะไรในตัวรถคันนี้บ้างนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับแจ้งก่อนว่าในราคาป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่ประมาณสามล้านเจ็ดนะครับในรุ่น M Sport นะแล้วก็ตัว Plug-in เนี่ยเขาเป็นรุ่นท็อปสุดอยู่แล้วนะครับก็จะอยู่ในราคาสามล้านเจ็ดแล้วก็ไม่รวม บี เอส ไอ เนาะ บี เอส ไอ ก็จะมีหลายปีเลยก็บวกไปอีก ห้าหมื่น หกหมื่น หนึ่งแสน บาทตามแพ็กเกจไปนะครับแต่พอมาเป็นราคามือสองนะครับน่าจับต้องมากๆ สามารถมาอัปเดตสต็อกกับเราได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าในรุ่น จี สามสิบ แอล ซี ไอ เรามีเข้ามีออกอยู่ตลอดเวลาแน่นอนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงไปชม option กันขอเริ่มที่ตัวไฟเลยครับผมตัวไฟ แอล ซี ไอ แล้วแน่นอนนี่เป็นปุ๊บเป็นไฟ LED หงายแล้วนะครับคือจะเปลี่ยนจากตัวก่อน แอล ซี ไอ แบบชัดเจนเลยแล้วไฟตัวนี้นะครับก็เป็น BMW LED นะครับมีระบบฟังก์ชัน option เนี่ยครบหมดเลยเปิดปิดอัตโนมัตินะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยอัตโนมัตินะครับมีมาให้ครบทั้งหมดเลยแล้วก็ เรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ แล้วกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเนี่ยเขาจะมีมาให้เฉพาะในรุ่น M Sport เป็นตัว Plug-in เท่านั้นด้วยนะ แล้วก็เรื่องของตัวกระจังหน้าครับ ดีไซน์ใหม่ แต่ระบบเดิมยังคงอยู่นะครับ คือตัว Kidney Grille นั่นเอง Kidney Grille เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัติเพื่อระบายความร้อนในห้องเครื่องยนต์นั่นเองนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์เขามีขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบนะครับทำงานควบคู่กันเนี่ยเครื่องยนต์บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสามารถรีดแรงม้าได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเขาทำได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลย แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัว Extra Boost นะครับที่สามารถบวกพละกำลังแรงม้าไปได้อีกนะครับทำให้ทั้งระบบของเขาเลยเนี่ยสามารถรีดแรงม้าได้สูงสุดถึง สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าเลยนะครับแรงมากๆเลย แล้วก็ขนาดแบตเตอรี่ของเขานะครับมีขนาดสูง สิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งตัวนี้สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับตัวรถเขาเนี่ยจะมีชุดชาร์จไฟบ้านแถมมาให้นะครับแล้วก็สามารถชาร์จจากนี่ด้านข้างตรงนี้จะเปิดกดเปิดแล้วก็เสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย ซึ่งตัวเสียบชาร์จไฟบ้านที่ชุดชาร์จที่เขาแถมมานะครับจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับเพื่อชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้นะครับถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรตามที่เขาเคลมมาจากโรงงานเลย แต่ว่าวิ่งจริงนะครับผมก็คิดว่าจะอยู่ประมาณช่วง หกสิบ บวกลบตามน้ำหนักเท้าของผู้ขับขี่อีกทีหนึ่งครับแล้วก็เกียร์ตัวนี้นะครับจับคู่มากับเกียร์ แปด Steptronic นะครับขับสนุกเข้าไปอีกต้องบอกอย่างนี้ว่าสำหรับเรื่องของพละกำลังนะครับเรื่องของเกียร์นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจัดมาให้ค่อนข้างที่จะเต็มมากๆสำหรับพี่ๆที่ได้ในราคามือสองไปเนี่ยผมบอกเลยว่าฟังก์ชันออปชันเต็มๆแบบนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ สำหรับล้อแม็กครับขอบ สิบเก้า นิ้วลายใหม่แบบนี้นะครับแล้วก็ในรุ่น ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับจะได้เบรก M สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับก็เป็นออปชันที่จัดเต็มมากๆช่วงล่างเนี่ยจะเป็นแบบ Adaptive M Suspension นะครับเป็นช่วงล่างที่ขับสนุกอีกหนึ่งตัวเลยนะครับช่วงล่าง Adaptive ตัวนี้นะครับตัวกระจกมองข้างเปิดปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็นี่สังเกตได้ง่ายๆจากการที่ผมล้วงเปิดปลดล็อกประตูนะครับตัวกระจกเขาก็จะเปิดออกมานะครับตัวนี้มี Comfort Access นะครับล้วงไปเพื่อปลดล็อกแตะด้านนอกนะครับเพื่อล็อกประตูนะครับมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับรวมไปถึงจริงๆตัวนี้เขาสามารถรองรับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับผ่านโทรศัพท์นะครับสามารถใช้งานเชื่อมต่อกับตัวรถเพิ่มเติมได้อีกฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายมากๆนะครับในยุคนี้แล้วเราใช้โทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนกันทุกคนอยู่แล้วนะครับเชื่อมต่อกับตัวรถได้ง่ายๆเลยประตูของคันนี้นะครับได้เป็นแบบ soft close ด้วยนะแปะไปเบาๆประตูดูดครับอ่าทั้งสี่บานเลยนะได้ประตูตัวนี้ไปครับ และสำหรับล้อหลังนะครับก็ได้ตัวเบรก M สีน้ำเงินเช่นกันนะพอมาด้านท้ายนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับในรุ่นของ LCI นะครับจะเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยซึ่งตัวนี้เวลาเปิดไฟตอนคืนนะครับสวยงามมากๆรวมไปถึงเวลาพี่ๆเหยียบเบรกนะครับไฟตัวนี้โดดเด่นมากๆแน่นอนครับด้านท้ายนะครับได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้านะตัวนี้ อ่ะแล้วก็สามารถเปิดปิดเพิ่มเติมจากตัวรีโมทได้นะครับ กดค้างที่ตัวรีโมทนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าจะเปิด รวมไปถึงการเปิดด้านในห้องโดยสารนะครับ วันนี้ก็กดเปิดได้ แล้วก็ยังมีนี่ Hand Free Access เตะเปิดเตะปิดนะครับทำได้ทั้งหมดเลยกับฝาท้ายตัวนี้นะครับ ชุดแต่งด้านหลังครับ M Sport ดีไซน์ใหม่ ด้านหลังจะเป็นทรงแบบ diffuser ปลายท่อคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดชาร์จที่ผมแจ้งไป นี่เขาจะมีแถมมาให้กับตัวรถทุกคันนะครับที่เป็นรถ plug-in อยู่แล้วอ่ะเป็นชุดชาร์จไฟบ้านนะครับ ซึ่งมันสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยสามารถเสียบชาร์จเข้ากับตัวรถได้เลย รวมไปถึงนี่ตัวปลายสายเห็นไหมเป็น สาม ตาแบบนี้ครับ มีปลั๊กกาวมาให้ เสียบกับตัวไฟบ้านปกติได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ๆสามารถชาร์จทิ้งข้ามคืนไว้ได้เลยนะ เพราะว่าระบบพวกนี้นะครับพอไฟเขาเต็มคล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือเราเลยครับเขาจะตัดไฟให้อัตโนมัตินะครับ ตอนเช้าก็แค่ถอดแล้วก็ขับได้เลยสำหรับพี่ๆที่ใช้งานไม่เกินวันละประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เท่ากับพี่ๆจะไม่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอะคือเราไปใช้น้ำมันกับการวางแผนเดินทางไกลๆเดินออกต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยใช้นะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับซีรีส์ห้าเป็นไซส์กลางค่อนใหญ่อยู่แล้วนะครับ เก็บของสัมภาระได้เยอะมากนะครับ ถุงก๊อฟใส่ได้แน่นอนนะ แล้วก็ด้านใต้นะครับ ดึงตัวถาดตรงนี้มานะครับ สามารถเก็บของเพิ่มเติมจากด้านท้ายตรงนี้ได้อีก ด้านซ้ายมีช่องวางเก็บของได้อีกเล็กน้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ใส่ของจุของได้เยอะมากครับ ภายในครับของ จี สามสิบ LCI นะครับหรูหรามากตัวพวงมาลัยครับ เป็นดีไซน์แบบ M Sport นะครับหุ้มด้วยหนังที่ texture เขาดีมากนะ ด้านหลังมี Paddle Shift ครับ ที่พวงมาลัยมาสังเกตกันนะครับ จะมีระบบตัว Adaptive Cruise Control นะครับผม ซึ่งตัวนี้มี Stop and Go ด้วยนะครับ เป็น Adaptive Cruise Control ที่ได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลย Speed Limit นะครับ มีมาให้การควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับไฟฟ้านะครับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางเลยอ่ะแล้วก็ที่หน้าไมล์นะครับจะเป็นตัวหน้าไมล์ ไอ ดี เจ็ด แบบ Full Digital แบบนี้นะครับ รวมไปถึงด้านบนตรงนี้จะมีตัว Active Windshield นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Active Display นั่นเองที่จะสะท้อนขึ้นมาที่กระจกให้เราเห็นนะครับ สามารถบอกความเร็วจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับระบบต่างๆนะครับที่เป็นขั้นพื้นฐานเนี่ยตัวช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะในเมืองหรือว่าเวลามีคนมาตัดหน้าตัดหลังเนี่ยตัวรถจะมีการเบรกให้อัตโนมัติ ระบบพวกนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ จริงๆ ระบบพวกนี้สังเกตง่ายๆจากรถที่มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ส่วนใหญ่จะมีระบบเนี้ยพ่วงเข้ามาอยู่แล้วเพราะมันเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ ตัวประคองเลนประคองพวงมาลัยดึงพวงมาลัยกลับนะครับ มีให้ครบทั้งหมดกับรุ่นนี้ แล้วก็การตกแต่งของไฟ Ambient Light นะครับนี่ก็จะโอบล้อมไปด้านหลังนะครับ ด้านหน้ามีให้ครบหมด แล้วก็ตัวไฟ Ambient Light เนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีได้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ตัวเบาะครับเป็นรูปแบบแบบทรงสปอร์ตนะครับนี่มีปีกด้านข้างนะครับ ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะ แล้วตัวเบาะเนี่ยจะหุ้มด้วยหนังดาโกต้านะครับ ที่ตัวเบาะก็จะรองรับการปรับไฟฟ้านะครับ รวมไปถึง Memory Seat นะครับได้ทั้งหมด สองตำแหน่งนะครับนี่ตัว Memory จะอยู่ที่ตัวแผงข้างประตูตรงนี้นะครับ ตัวยืดน่องนะครับรวมรวมไปถึงตัว lumbar นะครับมีมาให้ครบทั้งหมดเลยกับตัวเบาะตัวนี้นะ แล้วก็เครื่องเสียงครับในรุ่น ห้าสามศูนย์ อี M Sport นะครับพอเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับเครื่องเสียงจะเป็น Harman Kardon รอบคันนะครับเครื่องเสียงเนี่ยไพเราะมากๆครับแล้วก็ที่ผมแจ้งไปพอเป็น LCI นะครับหน้าจอครับ center ตรงกลางนะครับจะเป็นขนาดใหญ่และจากเดิมเนี่ย สิบจุดสองห้า นิ้วในรุ่นก่อน LCI นะครับพอ LCI มาแล้วจะเป็นขนาด สิบ สองจุดสาม นิ้วนะครับที่หน้าจอเนี่ยรองรับการ touch screen นะครับรวมไปถึงเล่นผ่านตัว iDrive ตรงกลางตรงนี้นะครับลูกกลิ้งตรงนี้นะครับสามารถปรับได้เลย หน้าจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะครับแล้วก็หน้าตาของรูปแบบตัวแอร์นะครับผมตัวนี้เขาจะเป็นแบบดิจิตอลและในรุ่น LCI นะก็จะสามารถปรับลมแอร์นะครับปรับอุณหภูมิผ่านหน้าจอตัวนี้ได้เลยครับตัวแอร์เป็นแบบสี่โซนนะครับก็คือด้านหน้าจะเป็นแบบสองโซนนะครับปรับแยกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นสองโซนด้านหลังนั่นเอง รวมกันเป็นสี่โซนเลยครับตัวการตกแต่งนะครับในเรื่องของตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเกียร์นะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเกียร์ตัวนี้ใส่มาแทบจะทุกซีรีส์ของตัว BMW เลยครับเพราะเกียร์ตัวนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความถึกทนนะครับการใช้งานง่ายนะครับเรื่องของความสวยงามนะครับตรงนี้ได้ครบทั้งหมดเลย ตัวนี้มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับรวมไปถึงนี่ระบบ Parking Assistant นะครับก็คือเป็นระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับตัวนี้มีมาให้แล้ว แล้วก็โหมดการขับขี่ครับแบบ Electric นะครับ Hybrid Sport แล้วก็แบบ Adaptive นะครับสามารถปรับจากตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย ช่องตรงกลางนะครับสามารถวางแก้วน้ำได้ สอง แก้ว รวมไปถึงสามารถวางโทรศัพท์เพื่อชาร์จได้แบบไร้สายนั่นเองก็คือ Wireless Charge นะครับวางจากช่องตรงนี้ได้เลยสำหรับหลังคานะครับเขาจะตกแต่งมาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับให้ลุคให้กลิ่นอายความเป็นสปอร์ตนะครับรวมไปถึงนี่เลยในรุ่นท็อปนะครับจะมีตัวนี่หลังคาซันรูฟเปิดปิดไฟฟ้าได้นะครับเปิด step แรกจะเป็นม่านนะครับตัวนี้เขาจะมีม่านบังแดดมาด้วยนะครับเป็นหลังคาปิดมาเลยก็จะคือแบบเป็นช่องปิดเต็มหลังคาปกติ พอเปิด step แรกจะเป็นม่านออกไปใช่ไหมเปิด step สองก็จะเป็นตัวหลังคาที่เปิดไปครับรวมไปถึงเราสามารถกดแค่ยกด้านหลังนะครับเพื่อระบายอากาศออกตรงนี้เราก็ทำได้จากปุ่มตรงนี้เลยครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับผมคือไซส์ซีรีส์ห้าผมว่าเรื่องของที่นั่งนะครับแทบจะทุกตำแหน่งเลย น่าจะไม่ต้องไปกังวลอะไรเยอะสำหรับพี่ๆที่นั่งหลายคนหรือว่าต้องเดินทางมีผู้ใหญ่ขึ้นลงนะครับผมว่าเป็นรถหนึ่งคันที่สามารถเดินทางไกลได้นะครับขึ้นลงได้สะดวกนะครับแล้วก็ช่วงล่างไม่กระด้างนะครับก็คือช่วงล่างอยู่ในใช้คำว่านุ่มนวลได้เลย ก็ตามโหมดที่เราปรับอีกทีนึงได้เพราะว่าช่วงล่างเขาเป็นแบบ adaptive อยู่แล้วนะครับดูตัวเบาะความกว้างนะครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะบุนุ่มไปถึงตัวแบบแผงด้านข้างเลยนะเวลาเรานั่งเอียงมันก็ยังสามารถพิงได้อยู่ไฟ ambient light มาถึงด้านหลังนะครับม่านด้านหลังนะครับดึงมาบังความเป็นส่วนตัวเพิ่มได้แอร์ด้านหลังที่ผมแจ้งไปนะครับปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ มีรูชาร์จ Type C อยู่ตรงนี้สองรูนะครับแล้วก็มีที่จุดบุหรี่ได้อีกหนึ่งรูนะครับตรงกลางสามารถวางแขนได้นะแล้วก็นี่วางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆนะครับที่มีลูกเล็กนะครับที่จะต้องมีที่นั่งเด็กด้านหลัง ISOFIX ตัวนี้ก็มีรองรับมาจากด้านหลังเรียบร้อยครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ห้าสามศูนย์ อี นะครับ G สามสิบ LCI นะครับฟังก์ชันโดยรวมเขาน่าสนใจมากๆนะครับการเปลี่ยนโฉมในครั้งนี้นะครับที่เป็น LCI มาแล้วนะครับได้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในเรื่องของราคาที่เป็นรถมือสองนะครับผมมั่นใจเลยความคุ้มค่าทั้งหมดที่ผมได้พูดไปของรถคันนี้นะครับพอมาซื้อในราคามือสองนะครับคุ้มค่าจริงๆ ราคาหายไปเกินครึ่งแน่นอน แล้วก็เรื่องของการขับขี่นะครับสามารถขับไปได้แบบสบายใจยาวๆเลย เราจ่ายในราคาที่หายไปครึ่งนึงแต่เราได้ออปชั่นได้สมรรถนะรถที่เคยอยู่ในราคาสามล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยผมมองว่ายังไงก็คุ้มค่าแน่นอน ยังไงสำหรับพี่ๆถ้าสนใจ ตัว ห้าสามศูนย์ อี ที่เป็นโฉม G สามสิบ LCI นะครับหรืออาจจะสนใจรุ่นอื่นๆนะครับก่อน LCI หรือเป็นซีรีส์อื่นนะครับสามารถทักสอบถามกับทางแมทชาของเราได้เลยนะครับที่ร้านของเรานะครับมีสต็อกรองรับ หนึ่งร้อยหกสิบ คันถึง สองร้อย คันเลยนะครับก็สามารถทักมาอัปเดตได้ว่าในรถของเรานะช่วงนั้นๆที่พี่ๆสนใจนะครับมีรถรุ่นไหนอยู่บ้างนะครับสีอะไรบ้างราคาเป็นยังไงบ้างอัปเดตกับเราได้ตลอดเวลาเลยครับช่องทางติดต่อผมทิ้งไว้ที่ล่างหน้าจอตรงนี้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักติดต่อช่องทางนั้นได้เลยถ้ามีรถเก่าอยากจะ turn มีรถเก่าอยากจะขายนะครับของเรานะครับเต็มระบบอยู่แล้วเรารองรับให้พี่ๆได้ทั้งหมดเลยในรูปแบบการซื้อนะครับทั้งซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยไฟแนนซ์ของเรานะครับมีบริการสำหรับพี่ๆที่มีประวัติเครดิตครับมีประวัติสินเชื่อนะครับมีบัตรเครดิตเนี่ยสามารถนั่งรอผลภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนฝาก ห้าสามศูนย์ อี จี สามสิบ LCI คันนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ